สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำการต่อสวิตช์แสงนะครับ สวิตช์แสงแดดนะครับ ก็คือใช้ควบคุมหลอดไฟนะครับ ก่อนอื่นเราเรามาทำความรู้จักกับไอ้สวิตช์แสงก่อนนะครับ สวิตช์แสงมันก็จะมีแบบ เอ ซี กับ ดี ซี นะครับ เวลาเลือกซื้อต้องเลือกให้ถูกนะครับ ถ้าเป็น ดี ซี มันก็จะเขียนไว้เป็น ดี ซี ถ้า เอ ซี ก็จะเขียนตรงนี้ ส่วนแถวข้างบนก็จะบอกกระแสนะครับ กระแส ว่าสูงสุดได้กี่แอมป์บางทีเราไปต่อพ่วงหลายหลอดอย่างนี้ อย่างอย่างตัวนี้สีฟ้าก็จะ สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์ เราก็ต้องดูว่าหลอดไฟรวมกันมันเกิน สิบ แอมป์ไหมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ รวมกันได้ สาม แอมป์นะครับ ตัวนี้ไม่เกิน สาม แอมป์นะครับ ก็ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์นะตัวนี้สองตัว อันนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ ดี ซี ก็มีนะครับ ต้องต้องเวลาซื้อต้อง บอกร้านให้ถูกนะครับ ส่วนความสว่างนะครับ ก็คือความสว่างก็หมายถึงว่าเวลามืดแค่ไหนมันจะสว่าง นะครับ ตัวนี้ก็ สามสิบ ลักนะครับ ตัวนี้ ก็กำลังดีครับ เท่าที่ผมสังเกตดูไม่ไม่มืดมากไม่สว่างมาก คือพอมันมืด คือแสงน้อยกว่า สามสิบ ลักเนี่ย ตัวนี้ก็จะต่อ แต่พอแสงสว่างมากกว่า สามสิบ ลักตัวนี้ก็จะดับนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนะครับ สี่สิบ ลักนะครับ ก็คือถ้าค่าลักสูงเนี่ย จะเริ่มมีความสว่างนะครับ ก็คือตัวนี้ถ้า มันจะสว่างเร็วนะครับ สว่างเร็ว แล้วก็ดับช้า ก็ก็ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็อันนี้ สามสิบ ลักนะครับ ตัวนี้มัน น่าจะประมาณ สี่สิบ ลักนะครับ ก็คือจะสว่างเร็วกว่า แล้วก็ดับช้ากว่า อันนี้เป็น ไฟศาลเจ้านะครับ เพราะว่าเขาจะติด ไฟศาลเจ้านะครับ ต้องการให้สว่างเร็วดับช้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟทั่วไปไฟถนนอะไรนะครับ ถ้าเรา คุมหลายหลอดแล้วก็ดูตามนี้นะครับ ว่า ได้กี่แอมป์นะครับ เพราะว่าข้างในก็จะเป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์ครับ กรณีไฟถนนนะครับ ไฟถนนเนี่ย ไฟถนนนี่ให้เราคุมแม็กเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นไฟไฟถนนมันก็จะมีหลายหลอดนะครับ เขาจะมีไฟหลักเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสะพานนะครับ ก็จะมีแม็กตัวนี้ ก็ใช้ ใช้ตัวสวิตช์แสงมาคุมช่วงนี้นะครับ คุม คุมเปิดปิดตัวช่วงนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องเอาไปคุมทุกหลอดนะครับแค่นี้ เพราะว่าแม็กแม็กโคลวดแม็กมันกินกระแสน้อยนะครับ เราคุมตัวเดียว เวลาเปิดมันก็จะเปิดทุกดวงบนถนนนะครับ แต่ถ้าเรา เราใช้ตามบ้านหลอดสองหลอดก็ใช้ตัวนี้คุมนะครับ ก็อันนี้ครับก็คือ นี่ครับอันนี้คือหลอดไฟนะครับตัวนี้ ถ้าบ้านถ้าบ้านเรามีสวิตช์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟก็จะไปหลอด แต่ แต่ถ้าเราอยากจะติดสวิตช์แสงควบคุมนี่เราก็จะเอามาติดตรงนี้นะครับอยู่ช่วงนี้ นะครับอันนี้เป็นสวิตช์แต่ถ้า ถ้าไม่มีสวิตช์เราจะเดินใหม่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งแหล่งจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นควบคุม เวลาไฟติดก็จะสว่างครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่อนะครับ อันนี้ครับมันมีต่อแบบ ผมแยกเป็นสองแบบนะครับแบบธรรมดา แบบธรรมดาก็คือเรา เท่าที่เราหาได้นะครับต่อแบบพอใช้ได้นะครับ ข้อดีคืออาจจะไม่สวย แล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ สวิตช์แสงนี่ต้องต้องอย่าให้เจอหลอดเด็ดขาดนะถ้าเจอหลอดมันก็จะติดระดับติดระดับเพราะว่าแสงนี่มันจะทำให้สวิตช์นี้ตัดไฟเพราะว่ามันจะมองว่าสว่าง นะครับต้องไม่ให้เจอเด็ดขาด เราต้องหามุมไปหลบนะครับ เราก็จะเห็นสามสายนี้นะครับ สามสายนี้ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าโหลดสีแดง red นะครับ neutral สีขาวนะ white อันนี้ line black สีดำนะครับตัวนี้ ก็คือสองเส้นเนี่ย เป็นไฟป้อนเข้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้ไฟ อันนี้ line neutral ป้อนเข้ามาตัวนี้จะเป็นลายออกนะครับตัวนี้ ถ้าเราใช้สาย ถ้าเราใช้สายตัวเนี้ย เราต้องเดินมาสามเส้นนะครับเพราะอันนี้มันมันมีแค่สองนะครับก็แสดงว่าถ้าเป็นสายนี้ต้อง สองเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมต่อผมจะใช้ตัวนี้นะครับเวลาผมต่อ เนี่ยผมจะใช้สาย สายสามเส้นก็คือ ที่เราใช้ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปมันจะมีสายสายกาวอยู่สายหนึ่งนะผมจะมาต่อ ต่อก็คือกำหนดว่าสายกาวนี่จะเป็น ไฟโหลดคือไฟวิ่งกลับนะครับไฟวิ่งกลับ ก็เพื่อให้มัน ไม่ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวนะครับที่ผมต่อไปจะให้ดู นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็นแหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่าย แหล่งจ่ายตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ อาจจะเป็นสวิตช์ก็ได้ อันนี้ ไฟ ไฟที่ไปหาหลอดนะครับไฟที่ไปหาหลอด แล้วก็มามาแยกมาจำตรงนี้นะสายนี้นะอันนี้ อันนี้สวิตช์แสงนะครับ ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ ลายนะครับ ลาย อันนี้ neutral นะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ line neutral ส่วนส่วนตัวนี้เป็นไฟวิ่งกลับก็คือลาย อันนี้ผมกำหนดเป็นสายดินนะครับ ก็เลยต้องต่อ นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น line neutral เพื่อเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโหลดวิ่งกลับนะครับ ก็จะวิ่งมา ผมใช้สายสามเส้น ก็จะกำหนดสายดินเป็นสายไฟไฟโหลดนะครับ แล้วก็จะวิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่ออีกเพราะว่า อย่างอย่างไฟเนี่ย ถ้าเราถ้าเราจะต่อสวิตช์แสงเราต้องมาตัดตรงนี้นะครับ เพื่อเอาสวิตช์แสงมาคั่นกลางควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับรูปแบบ เราก็จะเอา เอาสองเส้นเนี่ยเป็นเป็น line neutral นะครับ มันก็จะมาออกเนี่ยออกสองเส้นเนี่ย ส่วนตัวนี้ สายดินเนี่ยมันก็จะเป็นไฟวิ่งกลับ วิ่งกลับจากตัวนี้ แล้วมาเข้าเข้าตัวนี้นะครับ นะครับ มาเข้าตัวนี้ ส่วนนิว neutral ก็จะวิ่งตรงครับ neutral ก็จะวิ่งตรง แล้วก็มา มาเป็นสามทางเพื่อไปเลี้ยง สวิตช์แสงนะครับ neutral ก็จะวิ่งตรง วิ่งตรงไปไปหาหลอด ส่วน ทางหนึ่งก็จะไปเลี้ยงวงจรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต่อให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ โอเคครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ ถ้าเราถ้าเราไม่มีสายตัวนี้เรามาใช้ตัวนี้ต้องใช้สองเส้นนะครับ มันก็จะเป็น <laughs> อย่างเงี้ย เพราะว่า เราต้องใช้สามเส้นนะครับเพราะตัวนี้มันเพียงแค่สองมันก็จะเป็นลักษณะนี้ วิ่งไปวิ่งกลับ แต่ถ้าเราใช้สายตัวนี้ก็จะมีเส้นเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ เราต้องหาที่หลบ หลบหลอดนะครับ เวลาเราติด เนี่ยนะผมจะลองไฟให้ดู นะครับ อันนี้ไฟนะ นี่ผมก็ต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นไฟแรงจ่ายนะอันนี้ก็หลอด อันนี้ก็ต่อเรียบร้อย นี่ผมปล่อยไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ติดนะครับ ผมก็จะเอาถุงดำนี่ปิดสวิตช์แสง ว่าจะติดไหม ติดแล้วครับ นี่ออก ดับละครับ ก็ มันจะดูเรียบร้อยนะครับ ถ้าถ้าเป็นสายนี้เส้นเดียว ก็ติด อันนี้ ก็จะมองว่ามืดนะครับ ก็จะติด อันนี้ออก ก็จะดับ พอเจอแสงหลอดไฟก็จะดับ ถ้าอันนี้คือเรา อาจจะต่อแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเราไปต่อ ต่อเหมือนกับต่อแบบช่างเนี่ยเราต้องให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ นะครับ ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องกันน้ำกันฝนนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ติดข้างๆ แล้วก็สายนี้มันสั้นนะครับ สายเขาให้มาเขาให้สั้น เราก็จะมาหลบหลบเข้ากล่อง แล้วก็สายนี้ก็เข้าไป แล้วก็ปิด มันก็จะดูเรียบร้อย แล้วก็ข้อดีคืออย่างกล่องเนี่ยมันก็จะบัง บังเพื่อไม่ให้ ไม่ให้หลอดไฟกับ ตัวนี้เจอกัน สมมติหลอดไฟอยู่ตรงนี้ เราก็หันหันกล่องมาบัง นะครับ ไม่ไม่ให้ไม่ให้ตัวนี้กับตัวนี้เจอกัน ไม่งั้นมันมันจะดับไฟนะครับ เราหามุมก็ได้ให้ไม่ให้มันเจอกัน ข้อดีของกล่องหนึ่งกันฝนสองสวยงามสามบัง บังไม่ให้เจอหลอดนะครับ แล้วก็จะดูสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้ อย่างสายไฟนี่เราไปตัดตัดต่อ มันก็จะเป็นรอยต่อสายนะครับ ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้มันก็ดูไม่สวยนะครับ เพราะนั้น เราต้องเอากล่องมาครอบ นะครับ ก็จะมีสองกล่อง นะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วปลอดภัยกันฝนด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไปต่ออย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันต้อง บางทีโดนฝนโดนอะไร อย่างอย่างสายเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรามีกล่องพันในกล่องมันก็ดูปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเรามาต่อแบบนี้ หรือพันเทปมันก็อาจจะโดนฝนโดนอะไรได้นะครับ นี่คือใช้อุปกรณ์นะครับ ครับสำหรับวิธีต่อ ต่อสวิตช์แสงก็ ขอจบเท่านี้นะครับ ก็ต้องต่อให้ถูกนะครับ ถ้าต่อต่อไม่ถูกนี่ มันมันก็จะเป็นลักษณะนี้ช็อตนะครับ ช็อต ดังปักเลยนะครับ เนี่ยเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ ในการต่อสวิตช์แสงแดด ในการควบคุมหลอดไฟนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับมาดูหน้างานจริงนะครับ อันนี้เป็นไฟถนนนะครับ คือเปลี่ยนจากแบบตั้งเวลามาเป็นสวิตช์แสงนะครับ ก็จะใช้แม็กนะครับ แล้วก็ แมกเนติกควบคุมก็จะต่อไปที่สวิตช์แสงนะครับ ก็จะเห็นว่าต้องใช้สายสองเส้นนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สามสาย ก็จะเห็นว่าจะมีกล่องเพื่อให้หลบหลอดไฟนะครับ กล่องมันก็จะช่วยให้ กันฝนแล้วก็ ทำให้ หลบหลอดไฟนะครับ กรณีเราไม่มีที่หลบ ก็จะเห็นว่า นะครับ อันนี้เป็นไฟถนนนะครับ ก็จะเห็นสายไฟเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเรา ตรงนี้ก็จะเห็นตัวตั้งเวลาแบบมือนะครับ อันนี้เรายกเลิกนะครับ เรามาใช้สวิตช์แสงแทนนะครับ ก็จะมีแม็กนะครับ มีเบรกเกอร์เมนเป็นอันนี้เป็น ไฟถนนนะครับ ไฟถนนหมู่บ้านนะครับ ก็จะเห็นสวิตช์แสงเรานะครับตัวนี้ ก็จะเห็นว่าสายสองเส้นออกจากกล่อง อันนี้หลอดไฟนะครับ อย่าให้เจอกันนะครับ ไม่งั้นมันก็จะดับนะครับ
นะครับ ถ้าติดสวิตช์แสงหลอดไฟ ถ้าติดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ อาการก็คือจะ ไฟติดแล้วดับ ไฟติดแล้วดับครับ เหมือน เหมือนหลอดเสียครับ เพราะว่าสวิตช์แสงเมื่อมันเจอแสงมันก็จะดับ พอมันดับมันมืดมันก็ติดติดดับติดดับนะครับ อันนี้สวิตช์แสงอย่างนี้วางไม่ถูกนะครับ ก็ต้อง เอาหลบหลอดไฟนะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ ก็ได้ย้ายสวิตช์แสงนะครับ จากจุดนี้นะครับที่ต่อสายไฟ แล้วก็ลากสาย เอาไว้จุดนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นพัก เพื่อหลบสายไฟครับ ก็จะทำให้อาการติดดับติดดับก็จะหายนะครับเวลากลางคืนนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ ยังเป็นช่วงกลางวันอยู่นะครับ ก็ได้ใช้ผ้าดำคลุมหลอกสวิตช์เพื่อให้ไฟติดนะครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบ นะครับ จากการแก้ไข นะครับ ก็จะเอาสวิตช์หลบไว้ตรง พักไม่ให้เจอหลอดไฟครับ ก็ ตอนนี้เราใช้ผ้าดำครับคลุมไว้นะครับ ตรงพักนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวจะลอง เอาผ้าดำออกว่าหลอดไฟติดไหม เพื่อทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาผ้าดำออกครับดูหลอดไฟหลอดไฟดับนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันอยู่นะครับ สายอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับแต่ช่วงนี้เรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มามาแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตอนกลางคืนนะครับอีกที นะครับก็จะเป็นพักนะครับเพื่อหลบ ไม่ให้เจอหลอดไฟนะครับ นะครับ ดูกลางคืนนะครับกลางคืนก็ พอมืดก็ติดปกตินะครับช่วงเช้าก็ดับนะครับก็เป็นปกตินะครับในการติดสวิตช์แสงนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เรียบร้อยครับขอบคุณครับ